เฮ็ดคุณเนาะ เพิ่นเว้านั่นแหม
บุญคุณนำพ่อนำแม่แหล้ว มีหยังก็ส่งเพิ่น ได้ 5 ได้ 10 เพิ่นก็บ่ว่าได้ ว่าตั้งแต่บ่ให้ขาดเขิน พ่อแม่
นั่นล่ะ อันอย่าสิถ่าให้ฮ่างให้มีแม่นบ่
บ่
คนเฮานี่บ่มีคำว่ามีดอก บ่มีคำว่าฮ่างว่ามี ถ้าถ่าว่า อุ้ย กูสิให้กูมีซะก่อน กูจั่งสิเอาเงินให้พ่อให้แม่กูเฮาว่าบ่มี
สิไป พุ้นบ่ สิไปถ่าให้มี
เออ บ่มี เฮาเบิ่งเบิ่งแล้วบ่มีผู้ใดมีใด
คนเฮานั่นมีปานใดก็บ่มีดอก เพราะฉะนั้น มี 100 ก็ให้ลาวจัก 10 บาท 20 บาท
เออ แม่น
ไปเรื่อยๆ
เออ
บ่ให้ขาดให้เขิน ก็ถือว่าได้กินนำ หนุนนำ
เออ
ก็บุญหนุนนำ
อัน
ก็นำเฮาไปตลอด
คันสิถ่าให้เจ้าของมีนี่ บ่มีวันมี เฮาเกิดมาอายุ 60 ปี
ให้รวยซะก่อนจั่งสิให้บ่
เออ เพิ่นว่าให้เพิ่นฮ่างเพิ่นมี
ตอนนี้ให้กินเกลือไปก่อนบ่ หรือจั่งใด
บาดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า ให้พ่อให้แม่นั่น ให้ซุเดือน เพิ่นว่าเนาะ
เออ 5 บาท 10 บาทก็บ่ได้ว่า
เออ เดือนนี้ก็ให้ บ่ มันหาได้ส่ำนี้ก็ให้ 50 บาท ให้ 100 จั่งซี้ เพิ่นก็บ่ได้ว่า คือได้ให้พ่อกับแม่เฮานั่นซุเดือน ซุเดือน เพิ่นว่าแม่เฮ้ย
เออ
เฮาก็เห็นดีนำอยู่ใด
ก็ส่ำต่อยอดบุญได้นั่น
เออ แม่น
เอาบุญ
เฮาก็ต้องให้
บ่ต้องเอาไปทางอื่น
เออ
บุญน่ะบุญอยู่ในเฮือน
ให้พ่อให้แม่เฮานี่เนาะ
บุญค้ำนำสู่
ให้พ่อให้แม่เฮานี่ละก่อน เฮาจั่งได้ให้คนอื่น
ให้พ่อให้แม่ล่ะ มันเป็นบุญค้ำนำสู่
แม่นสิ
สู่เฮาไปตลอด
แม่นสิให้น้อยๆ พ่อแม่เฮาก็บ่ได้ว่าใดเนาะ
บ่
โอ้ย
แม่นบ่ให้ก็บ่ว่าเด้ คำว่าพ่อแม่ คำว่าแม่นี่แฮ่งเหนือฟ้า
เออ
บ่ให้แม่ก็บ่ว่า
เออ แม่แฮ่งแต่ย้านลูกบ่ได้
แม่แฮ่งแต่ย้านลูกบ่ได้กิน
แม่น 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 เว้าถืกอยู่ใด
แม่บ่ได้กิน แม่อดเอาก็ได้ สมมุตินะ พูดถึงว่า
แม่น แม่น
หัวอกของแม่นี่นะ
เออ เพราะว่ามันก็ส่ำเข้าเดือนปีใหม่ของไทยเนาะ เดือนเมษาเนาะ อันคันพวกลูกๆได้ยิน อันได้เห็นในคลิปนี่ก็ให้คิดฮอดพ่อฮอดแม่แหน่เด้อ อย่าสิถ่าให้มีซะก่อนเถาะ คือแต่ละเดือนก็ต้องส่งให้พ่อให้แม่เฮาใช้ 5 บาท 10 บาทแหน่ ลาวบ่ขอดอกพ่อกับแม่นั่นเนาะ
ลูกนั่นนั่งภัตตาคารหรูๆ สั่งชาบูมากินแต่แม่นี่ปลาทูตัวหนึ่งก็ยาก
เออ เออ
ก็อย่าสิเป็นจั่งซั้นเถาะ
ให้คิดฮอดพ่อฮอดแม่เด้อ ปีใหม่แล้วเด้อ พวกมีพ่อมีแม่ พวกลูกๆนี่ล่ะเนาะ คือจั่งยายนี่เมิดพ่อเบิดแม่ละไดนี่
บ่มี